วันนี้เรามาทดสอบน้ำยาขจัดคราบน้ำมันนะครับอเนกประสงค์89นะครับ อันนี้สภาพ ที่ยังไม่ล้างนะครับ นี่เราใส่ กระบอกนี้แล้วนะครับ แค่ฉีดเข้าไปนะครับ ฉีดเข้าไป ดูครับ แค่ฉีดก็หลุดแล้วนะครับ นี่ นะครับ ขาวจ้วง เลยนะครับเดี๋ยวจะ ล้างแล้วก็จะ ถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะลองฉีดดูนะครับ ว่ามันจะออก ใสวิ่งเลยนะครับ ใครอยากลองทดสอบดูก็ติดต่อเข้ามานะครับ ถูกๆครับพร้อมฟรีค่าจัดส่ง